Range Rover Sport Hybrid เป็นยานยนต์ที่ถูกสร้างสรรค์มา เพื่อเอาใจผู้ที่รักการขับขี่รถสปอร์ตพรีเมียม สมรรถนะสูง ทรงพลัง สามารถตอบสนองได้ฉับไวในทุกสภาวะการขับขี่ ตั้งแต่บนถนนทางเรียบในเมืองใหญ่ ไปจนถึงการผจญภัยแบบออฟโรด ในสภาพพื้นผิวที่ท้าทาย ด้วยระบบ All Terrain Progress Control และ Terrain Response ทู Range Rover Sport Hybrid ยังมอบความสะดวกสบายสูงสุดภายในห้องโดยสาร ด้วยฐานล้อที่กว้างกว่า และสามารถปรับลดความสูงของเบาะได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สุดยอดยานยนต์ Range Rover Sport Hybrid คันนี้ ยังเพิ่มออปชั่นเสริม Stealth Pack ที่มาพร้อมกับล้อสีดำขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว คิ้วไฟหน้าและคิ้วไฟท้ายสีดำ เพิ่มรูปลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น Range Rover Hybrid และ Range Rover Sport Hybrid ทั้งสองรุ่น สามารถเลือกโหมดในการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด ได้แก่ Electric Vehicle On Mode Electric Vehicle Off Mode Sport Mode และ Auto Start and Stop Mode เพื่อตอบสนองการขับขี่ในทุกสถานการณ์อย่างเหมาะสมค่ะ ครั้งแรกกับการสัมผัสรูปลักษณ์ใหม่